คาบ3นะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นคาบของ5/9นะครับ แต่มันครบ3คาบแล้วครูก็จะใช้คาบนี้บันทึกวิดีโอให้เฉยนะครับ ใครที่ ไม่ได้ว่างหรือทำอะไรก็สามารถทำได้นะครับ มาทีนี้ครูสั่งปิดไมค์ไว้นะครับสั่งปิดไมค์เพราะครูจะเริ่มบันทึกวิดีโอแล้ว อันนี้ถ้าพูดไปมันคือเรื่องรองสุดท้ายของบทนี้แล้วนะครับรองสุดท้าย เราเปิดโรงเรียนไปซึ่งวันจันทร์นี้ถ้าได้เปิดก็อาจจะขึ้นบทใหม่ หรืออาจจะเป็นช่วงสอบเก็บคะแนนแล้วนะครับ เช่นอาทิตย์หน้าเจอกัน3วันก็วันแรกอาจจะสอบเรื่องเดโมสมมตินะครับ วันที่2สอบเรื่องรากที่ n แบบนี้เป็นต้นนะครับ ช่วงเก็บคะแนนแล้วจริงๆมันควรจะเก็บคะแนนแล้วแต่มันโดนช่วงหยุดโควิดเฉยๆ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวครูจะเริ่มบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ3 2 1ไปครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ใน EP ที่ชื่อว่ารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนครับ เป้าหมายของวันนี้ก็คือครูจะพาเรามาหาราก ถ้าพูดภาษาบ้านๆคือจะพาถอดรูทนั่นแหละครับ แต่รูทที่เราจะถอดเนี่ย มันไม่ใช่แบบรูท25ตอบ5รากที่2ของ16ตอบ4กับลบ4มันไม่คงไม่ง่ายขนาดที่จะคิดในใจได้ เพราะ รากที่เราจะถอดหรือรูทที่เราจะถอดครับเป็นรากที่ n ของ จำนวนเชิงซ้อนครับก็คือ มันจะต้องมีทั้งเรียวทั้งอิ่มนะครับครูยกตัวอย่างในอดีตก่อนเนาะเช่นตัวนี้ รากที่2ของ16เราก็ตอบ4กับลบ4เนี่ยวันนี้ครูจะสอนเรื่องนี้เลย แต่แล้วทำไมต้องมาสอนใหม่อีกรอบในเมื่อเคยเรียนมาแล้ว เพราะ เลขตรงนี้ ครูจะเปลี่ยนเป็นจำนวนเชิงซ้อนเช่นครูเปลี่ยนเป็นรูท3ลบ i แบบนี้ นี่คือความต่าง ของม.5 ก็คือเปลี่ยนโจทย์ แล้วก็รากที่2เขาบอกว่ามันน้อยไปม.5 จะมีรากที่3รากที่4หรือโหดๆก็อาจจะรากที่5นะถ้าไวนะแต่ครูเล็งๆไว้สักรากที่4เนี่ย แต่ถามว่าถ้าหารากที่3เป็นรากที่4ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะมันก็แค่ทำเพิ่มอีก1ครั้งแค่นั้นเอง มาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ รากที่ n แน่นอนครับขั้นแรกเลยคนคิดสูตรนี้ เขาอยาก ให้ โจทย์ของเราเนี่ยสมมติข้อนี้ โจทย์คือรูท3ลบ i เนาะ แล้วเขาให้หารากที่4เขาบังคับเลยครับว่า โจทย์ของคุณเนี่ย ช่วยเปลี่ยนไปเป็น ซิดก่อนได้ไหมถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยฉันไม่ให้ใช้สูตรของฉันนะ เพราะสูตรมันจะง่ายอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรื่องซิดมีบทบาทมากเลยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ซิดมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาสั่งหารากที่5รากที่4รากที่3เนี่ยเราเปลี่ยนโจทย์ให้มันเป็นซิดให้ได้ก่อนเลย พอเปลี่ยนโจทย์เสร็จครับมีสูตรให้ใช้ ซึ่งหน้าตาของสูตรก็เหมือนกับซิดนั่นแหละครับ ซึ่งเราก็คง ต้องท่องแต่เดี๋ยวจะพาท่องไอ้ที่มันสั้นๆนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนไอ้ที่มันสั้นๆก็คือย่อลงนิดนึง ถ้าท่องหมดเนี่ยมันยาว วิธีย่อนะครับสูตรรากที่ n ก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นซิดเลยครับซิด ทีต้าบวกด้วย 2k พาย แล้วก็ ส่วน n เนี่ยย่อลงมาได้นิดนึง <coughs> ก็ดีกว่าไม่ย่อเนาะ มา ก็เดี๋ยวเราไปลองทำเลยนะครับ <coughs> ตัวอย่างในหน้า12นะครับในหน้า12 <coughs> ข้อแรกเป็นรากที่3 <coughs> รากที่3ทีนี้ ก็เริ่มเลยจงหารากที่3ของ1บวก 3i พออ่านโจทย์เสร็จเป้าหมายแรกคือ ตรงนี้ต้องกลายไปเป็น ซิดให้ได้ ถ้าไม่เป็นซิดเขาไม่ให้ใช้สูตรและเราก็จะคิดไม่ออกเลยนะครับ และอย่างที่สองที่เราควรรู้พออ่านโจทย์เสร็จ คำตอบ มี3คำตอบแล้วทำไมครูรู้ ถ้าเขาถามรากที่เท่าไหร่ ก็ต้อง ตามนั้นเลยรากที่5ก็ย่อมมีคำตอบ5อัน เป็นต้น รากที่3ก็คำตอบ3อันครับ มา แต่ส่วนคำตอบเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นซิดให้สำเร็จก่อน การเปลี่ยนเป็นซิดนี้ครูจะเพิ่ม speed ในการพูดหน่อยนะเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นซิดนี่มาหลาย EP แล้วนะครับคงไม่ใช่ EP แรก มาครับ root เรียวกำลังสองนะครับเรียวกำลังสอง บวก im กำลังสอง ก็จะเป็น root 1บวก3นะครับไม่ใช่9นะเป็น3นะ ก็เท่ากับ root 4 1บวก3ได้4อ่ะเจอ r แล้วได้2รู้สึก r เป็น2มาหลาย EP แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ว่าไอ้โจทย์ของเรามันอยู่จตุภาคที่เท่าไหร่นะครับ im เป็นบวกเรียวเป็นบวกอยู่จตุภาคที่1จตุภาคที่1สูตรคือ จำอันนี้ได้ไหมวงกลมสูตรคือ ตอบเลย ตอบเลย เอาไว้หา argument นะครับหรือ theta นะครับ มา จากนั้น เราจะไปหา theta กันครับ จำโจทย์ไว้นะครับ หรือเราดูในชีตก็ได้ im ส่วนเรียว im คือ root 3ส่วนเรียวคือ1 root 3ส่วน1ก็ได้ root 3ครับเพราะ1ไม่มีผลต่อข้างล่าง เราก็ถามตัวเองว่าแทนอะไรได้ root 3แทนอะไรได้ root 3ก็อยู่ในนิ้วละ ก็คือแทนนิ้วนางใช่ไหมแทนนิ้วนางได้ root 3แน่นอนนะครับ โอเค นิ้วนางชื่อว่า60หรือพายส่วน3นะครับ แต่ครูจะใช้พายส่วน3นะ ขั้นตอนที่4สรุปครับว่าเราเจออะไรมาบ้างที่ผ่านมาสรุปว่า r เป็น2ส่วนมุมคือ พายส่วน3ตอบได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับเพราะสูตรบอกว่าให้ตอบได้เลย แล้วก็เราเปลี่ยนเป็นซิดเลยนะครับก็จะเป็น2ซิด พายส่วน3นะครับเรียบร้อยครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นซิดเสร็จ เราถึงจะเริ่มขบวนการ หาคำตอบนะครับซึ่งย้ำอีกที รากที่3เราก็จะมี3คำตอบนะครับ3คำตอบ สิ่งที่ต้องใช้ในการหาคำตอบนะครับสิ่งที่ต้องใช้ในการหาคำตอบก็คือ r นี่แหละ กับมุมตรงนี้ เนี่ย ต้องใช้ ถ้าเราหา2อันนี้ผิด ที่เหลือ3คำตอบผิดยาวๆเลยครับ มานะ เพราะฉะนั้นท่องไว้นะข้อนี้ r เป็น2แล้วก็ มุมเป็นพายส่วน3นะครับทีต้าเป็นพายส่วน3มา แล้วเราจะทำยังไง เราจะต้องใช้สูตรนี้ครับใช้สูตรนี้ซึ่งครูขอใช้สูตรแบบเวอร์ชันย่อนะ มันจะได้ประหยัดเวลาในการเขียน เราต้องใช้สูตรนี้ครับ ทั้งหมด3ครั้งครับเพราะเรามีทั้งหมด3คำตอบ เราต้องใช้สูตร3รอบเลยทีเดียว เริ่มนะครับ ครั้งที่1ครับครั้งที่1ทีนี้ครั้งที่1เขาจะเริ่มจากเลข0นะครับ สตาร์ทที่นี่ เริ่มที่0ทีนี้ชีตครูพิมพ์ผิดนะเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น0ด้วยนะครับ คำตอบที่1เขาเรียกว่า z0 คำตอบต่อมาก็คือเรียกว่า z1 คำตอบต่อมาเรียก z2 z2 อย่าลืมแก้เลยนะครับคนที่อยู่ในชีต เลขตรงนี้ควรจะเป็นเลขเดียวกันนะครับตรงนี้ มา มี3คำตอบไม่ได้ไปจบที่3นะครับเพราะมันต้องเริ่มที่0ก่อนสรุปข้อนี้เราจะทำ3คำตอบคือ z0 z1 z2 นะครับครบ3คำตอบก็เสร็จครับ มา เริ่ม สูตรครับเดี๋ยวครูไปเตรียมแทนสูตรไว้ทุกๆข้อกัน เนี่ย เราจะทำสูตรแบบนี้ทั้งหมด3รอบ แบบนี้ <coughs> มา แต่เนื่องจากครูกลัวที่ไม่พอเดี๋ยวขอยืมที่อันนี้ก่อนมา เริ่มครับ ตัวไหนที่เรารู้ก่อนเราเติมลงไปเลยตัว r ครับตัว r เรารู้แล้วครับตัว r คือ เลข2ครับตัว r คือเลข2อย่าลืมนะเรารู้แล้วนะนี่ตัว r ส่วนตัว มุมเราก็รู้ครับมุมคือพายส่วน3ครับพายส่วน3นี่คือ2ตัวแรกที่เราควรจะเติมให้ได้นะครับ2ตัวแรกที่ควรเติมให้ได้ก่อนเพื่อนเลย เพราะที่เหลือมันจะเป็นตัวละครใหม่ครับ มา พร้อมครับตัวละครใหม่ตัวแรกครับที่เราจะต้องรู้เลยคือตัว n เพราะในโจทย์มีตัว n ตั้ง2ที่ แล้วจะรู้ได้ไงว่าตัว n มันอยู่ไหน ตัว n จะอยู่ในโจทย์ครับ มาเดี๋ยวครูไปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนของโจทย์ ตัว n จะอยู่ตรงนี้ครับนี่คือตัว n ถ้าเขาถามรากที่8แสดงว่า n ก็เป็นเลข8แต่ข้อนี้ถามรากที่3ใช่ไหมตัว n ก็เลยเป็นเลข3ครับ เพราะฉะนั้นไปแทนได้ ก็จะเป็น3ทุกที่เลยนะอะไรที่เป็น3อะไรที่เป็น n แทน3มาเลยชึบ เหลือตัวละครเดียวครับตัวละครเดียว คือตัว k ครับตัว k แล้วตัว k อยู่ไหนตัว k จะอยู่ ตรงนี้ครับเนี่ยตัว k จำไว้เสมอว่าตัว k ต้องเริ่มที่0เสมอนะไม่ใช่เริ่มที่1นะครับ คำตอบแรกต้องใช้ k เป็น0คำตอบต่อไปก็เป็น1เป็น2ไปเรื่อยๆนะครับห้ามเริ่มที่1นะตัว k เพราะฉะนั้นเติมเลข0ครับเติมเลข0ลงไป พอเติมเลข0เสร็จอันนี้อย่าไปอ่านว่า20พายนะครับไม่ใช่20พายนะ มันคือ2คูณ0คูณ พายนะครับ แต่มันมีข้อดีนะ การคิดครั้งแรกมีข้อดีคือ0ไปคูณอะไรมันก็ได้0อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดทิ้งเลยตรงนี้ตัดทิ้งได้0แน่ๆ สามารถกด stop หรือ redo ได้นะครับว่าอยู่ดีๆมันหายไปไหน มาเดี๋ยวขอเคลียร์เลขให้มัน สั้นลงกว่านี้หน่อยนะสรุป z0 เป็น ข้างหน้าอ่านว่ารากที่3ของ2นะครับ มันถอดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับยกเว้นจะใช้เครื่องคิดเลขมันถึงคิดออกตรงนี้ ก็ซิด เป็น พายส่วน3 0ไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะบวก0เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรครับทำให้เราเสียเวลาเปล่าๆลบออกเลยชึบ แล้วก็ข้างล่างยังมีเลข3อีกตัวหนึ่งครับนี่เห็นไหมเนี่ย3คนละตัวนะครับดูดีๆ3ตัวนี้ กับ3ตัวนี้คนละตัวกัน มา ต่อครับ การที่เศษส่วนซ้อนกันอยู่แบบนี้เนี่ยไอ้ส่วน3แล้วก็มาส่วน3นำเข้าไปอีกรอบเนี่ย มัน จะไม่สามารถคำนวณได้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนไปเป็นเศษส่วนที่มันคิดเสร็จแล้วแล้วกันเนาะพายส่วน3ส่วน3เวลาคิดก็ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับเนี่ยวิธีทดเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็น พายส่วน3 3เป็น9บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ จบเรียบร้อยครับนี่คือคำตอบที่1ครับคำตอบที่1คำตอบที่1ไม่ใช่ z1 นะคำตอบที่1ต้องเป็นของ z0 โอ้ยครูเขียนผิดตัวนี้มันต้องเป็นส่วน9ส่วน9ชึบ โอเคนะครับเรียบร้อยคำตอบ แรกมาแล้วครับ ส่วนถ้าโจทย์อยากให้คืนร่างเดิมก็ครูก็สอนวิธีคืนร่างเดิมไปหลายๆ EP แล้วนะครับว่า มันหน้าตาเป็นยังไง เราจะไม่ทำ ในคลิปนี้นะครับ ต่อไปคำตอบที่2ครับคำตอบที่2เดี๋ยวครูขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนภาพรวม เผื่อใครจะแคปไว้ ก่อนที่ครูจะเคลียร์หน้าจอตรงนี้ออกนะครับ แต่ถ้าใครไม่แคปไว้ก็สามารถกด stop วิดีโอได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์จอออกก่อนครับ มา เหมือนเดิมครับก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่ครับ ซึ่งครูก็ใช้สูตรแบบเวอร์ชันย่อนะครับ มา ย้ำอีกทีคำตอบแรกชื่อว่า Z0 นะครับ Z1 Z2 ไปเรื่อยๆนะครับเพราะเลขตรงนี้ต้องเป็นเลขเดียวกัน ค่า k จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก0นะครับเริ่มที่0เสมอ ในห้องสอบถ้าเขาถามคำตอบที่9คำตอบที่9อย่าไปเขียนว่า Z9 นะคำตอบที่9ต้องเป็น Z8 นะอันนี้ครูสมมตินะ หรือถ้าเขาถามคำตอบที่4ต้องเป็น Z3 เด้อไม่ใช่ Z4 นะครับ ย้ำอีกที เช่นขณะนี้เราทำคำตอบที่2ก็ต้องเป็น Z1 ครับ Z1 มารอบนี้เราจะเติมเร็วขึ้นครับเพราะเราเริ่มรู้หลายอย่างแล้ว n เติม3นะครับเพราะมันเป็นรากที่3ในโจทย์นะครับจากโจทย์ r เป็น2เพราะจากที่เราคิดไว้นะฮะ ใครที่ตามไม่ทันว่าครัว3จาก2 2 3เนี่ยมาจากไหนรีดูได้ครับ มุมก็เป็น <coughs> พายส่วน3 n เติม3รอบนี้ k k ก็เติม1นะครับ k อยู่นี่นะครับ k นี่ค่า k ที่เหลือก็คิดเลขครับมาเป็น z1 เท่ากับ รากที่3ของ2ซิด รอบนี้มันไม่ใช่0แล้วนะครับมันจะเป็น พายส่วน3แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่21พายนะครับมันเป็น2คูณ1คูณพายมันก็ได้บวก2พาย ได้2พาย เอ๊ะแล้วมันบวกยังไง เขาบังคับให้เราบวกหรือลบให้มันเสร็จนะครับห้ามติดไว้แบบนี้เด็ดขาดนะครับ มา เราจะมาบวกกันครับหลักการบวกเดี๋ยวเราไปบวกในกระดาษทดเนาะแล้วค่อยเอามาเติม พายส่วน3บวก2พาย วิธีบวกก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันเป็นส่วน1ก็คูณ3เข้าไป ของใหม่เป็นพายส่วน3บวก6พายส่วน3เป็น7พายส่วน3ครับ ที่เหลืออย่าทำให้เศษส่วนมันซ้อนกันแบบนี้ครับเราควรจะ ทำให้เศษส่วนให้มันเหลือตัวเดียวจะเป็นเมื่อกี้เราทำแล้วนะครูขอละนะเป็น7พายส่วน9สามารถรีดูได้นะเลข9มายังไงดูจากคำตอบก่อนหน้านี้ จบครับนี่คือคำตอบที่2ครับคำตอบที่2ซึ่งก็คือ z1 ย้ำอีกทีหากเขาอยากได้คำตอบแบบมี i นักเรียนก็ต้องไปหาค่าของคอสหาค่าของไซน์นะครับ มาคำตอบสุดท้ายครับ คำตอบสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวขอประหยัดเวลาหน่อยขอยืมจอนี้เลยนะเนี่ย คำตอบสุดท้ายคือ z2 ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน เนื่องจากเท่าที่ดูเนาะมันก็จะคล้ายๆกันต่างกันที่เดียวเองนะ เดี๋ยวลบออกชึบ สมมติรีเพย์ใหม่เนาะ สมมตินี่คือจงหา z2 แล้วกันนี่คือ z2 ครูเขียนตัวใหญ่เลยนะ z2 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 นะครับ z2 ก็คือคำตอบที่3รับประกันว่าทดเหมือนกันแทบทุกอย่างครับมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก เพราะมันจะต่างกันที่เดียวคือตรงตัว k ครับนอกนั้นมาใส่เหมือนกันเพราะฉะนั้น k รอบนี้เป็น2ครับ เพราะตัว k อยู่กับ z นะครับเนี่ยตัว k 2 2เป็น4นะครับ2 2เป็น4เพราะนั้นด้านล่างครูต้องเขียนว่า4พายครับไม่ใช่22นะครับย้ำอีกที4พายไปบวกกับพายส่วน3มันบวกไม่ได้อีกแล้วต้องไปทำตัวส่วนให้เท่ากันรอบนี้ให้ทำเองแล้วนะครับ ให้เวลาคิด1นาทีแล้วเอามาเติมกด stop วิดีโอไว้ก่อนครับ มันจะเป็น13พายส่วน3ครับ ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะเราเอามาเติม แล้วก็ตัวเศษส่วนที่มันซ้อนกันอยู่เราก็ทำมาแล้วเนาะก็จะกลายไปเป็น13พายส่วน9นะครับ กับเศษเป็นส่วนนะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนหารเป็นคูณด้วยตอนแรก จบครับเราได้คำตอบทั้ง3คำตอบแล้ว ตอนสุดท้ายถ้าอยากเป็นระเบียบก็เอาคำตอบทั้ง3มาเรียงกันแค่นั้นเองซึ่งครูจะไม่พาเรียง ตัวอย่างต่อไปจะอยู่ข้อ2นะครับซึ่งครูก็ใช้คำว่าทำเหมือนเดิม บางคนอ้าวอาจารย์โจทย์มันเป็นรากที่4มันจะทำเหมือนเดิมได้ยังไง รากที่4ต่างจากรากที่3นิดเดียวก็คือ1ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลข4ไงอันนี้ครูเปรียบเทียบนะ ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลข4เนี่ย2คือค่า r ค่า r ก็ต้องเปลี่ยน เช่นข้อนี้ r อาจจะได้10เราก็ต้องใส่10ลงไปตรงนี้อันนี้ครูจะรีวิวโจทย์ข้อ2นะครับ ส่วนมุมตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหามุมได้อะไรนะครับ และตอนจบจากเดิมเราเหนื่อยแค่3รอบใช่ไหมรากที่3รากที่4ก็ต้องมี4คำตอบครับมี4คำตอบ ซึ่ง4คำตอบก็จะเริ่มจาก z0 เท่ากับ z1 เท่ากับ z2 เท่ากับ z3 เท่ากับ4คำตอบนี้ไม่ได้สุดที่ z4 นะครับ โอเคเพราะฉะนั้น ตัวอย่างที่2เนี่ยครูไม่พาทำนะครับ เราจะได้ลองเอาไว้ฝึกฝีมือดูนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ EP นี้รากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเป็น EP รองสุดท้ายของหน่วยที่1แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน EP ต่อไปก็คือเรื่องสมการพหุนามเป็น EP ที่น่าจะต้องใช้2ตอนถึงจะจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับนักเรียน มาแล้วครับทั้ง15คน ครูสั่งเปิดไมค์แล้วนะครับมีใครอยู่ไหมครับเดี๋ยวครูดูกัน โอ้ห้อง9ใครคือเกอร์ เกอร์นี่ใครครับเวลาบันทึกนี่มันบันทึกภาพเราไปหมดนะครับ ครูก็จะเห็นเป็นคำว่าเกอร์นะครับวันนั้น ลองเปิดไมค์นะครับคุยกันหน่อยครูสั่งให้เปิดไมค์ได้แล้ว ห้อง9มาเรียนด้วยหลายคนแต่ดูแล้วห้อง9ก็น่า จะครบ3คาบแล้วนะหน้าตาแต่ละคนเนี่ยน่าจะครบ3ชั่วโมงกันแล้ว โอเคเนาะถ้าไม่มีคำถามเผื่อเราจะต้องไปเข้าเรียนในคาบต่อไปเดี๋ยวน้องมาเอาลำโพงนะครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ใครที่ยังเก็บไม่ครบ3คาบเมื่อกี้ก็น่าจะครบ3คาบแล้วนะเพราะ2คาบรวดเลยครับเมื่อกี้ ใครที่อยู่ ต่อ2คลิปเมื่อกี้ หากไม่มีคำถามก็เจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับซึ่งอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เจอกันแล้วนะที่โรงเรียน เพราะโควิดน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วครับ หากไม่มีคำถามแล้วครูก็จะปิดการมิตร ประจำวันพฤหัสแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนักเรียน